กล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ค่ะกล่าวสวัสดีพี่น้องที่รับชมทางออนไลน์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าอยากจะเริ่มต้นด้วยพระธรรมข้อหนึ่ง ที่ได้บอกกับเราว่า อยู่ใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17นะคะ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่า เก่าเก่า ก็ร่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พี่น้องคะฤดูกาลใหม่ของเรา ไม่ได้เริ่มต้น เมื่อ 2023 หรือ 2024 เท่านั้น แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรามาเชื่อในพระเยซู สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงเลยไป ชีวิตของเราเมื่อเรามาเชื่อในพระองค์มันไม่มีวันเป็นเหมือนเดิมอีกเลย มีใครไหมคะที่นี่จะบอกว่าชีวิตฉันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยเหมือนตอนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า ไม่มีนะคะ เพราะชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวันจากพระสิริสู่พระสิริ และในเช้าวันนี้เรามาเริ่มต้น เพลงเตรียมใจ ด้วยบทเพลงนี้ด้วยกัน เมื่อเราเชื่อในพระองค์ เราก็มีเสรีภาพ ชีวิตเราก็เป็นไทย และเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ฤดูกาลใหม่ เมื่อพระเจ้าทรงเปิดประตูให้ข้า หลุดจากสิ่งที่เคยเป็นมา หลุดจากงานที่ผูกมัดข้า ในวันนี้ข้าเป็นชายเริ่มต้นด้วยกัน ฤดูกาลใหม่ เมื่อพระเจ้าทรงเปิดประตูให้ข้า หลุดจากสิ่งที่เคยเป็นมา หลุดจากงานที่ผูกมัดข้า ในวันนี้ข้าเป็นชายฤดูกาลใหม่ ฤดูกาลใหม่ ให้พระเจ้านำชีวิตข้าคื อนไป จากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ ก้าวไปสู่การรับใช้ ในวันนี้ข้าเป็นไทย ชูมือของเราขึ้นมาแล้วบอกกับพระเจ้าว่า บินไปสู่ฟ้า ฮาเลลูยา บินไปเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอพระคุณข้าจะโบยบิน ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า บินในเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอพระคุณ ด้วยกันพี่น้อง ข้าจะโบยบิน ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า บินไปเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอพระคุณ ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า บินในเสรีภาพองค์พระวิญญาณ ชีวิตของเราจะไม่มีวันเป็นเหมือนเดิม
เสรีภาพองค์พระวิญ
จะสูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลง
พระองค์ทรงนำข้าไป
ใจข้าพร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระคุณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระคุณ
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่รักของเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันในสถานนมัสการของพระองค์ เราอธิษฐานที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะเยี่ยมเยียนเราในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์รู้จักเราทั้งหลายแต่ละคน ขอพระเจ้าที่จะให้ กำลังใหม่กับเรา เปิดประตูไปสู่ฤดูกาลใหม่พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์อวยพรเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ มีพี่น้อง ที่มาใหม่นะครับคุณอุคุณนุช คุณเจนนิเฟอร์และคุณโซเฟียใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับเชิญยืนขึ้นหน่อยนะครับ โอเคเราต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มานมัสการในเช้านี้พี่น้องเชื่อไหมครับว่าในเช้าวันนี้ เราอยู่ที่นี่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเอเมนไหม พระองค์เป็นคนบอกให้เรามารวมตัวกันพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะบังคับบัญชาพระพรที่นั่นนะครับคือชีวิตจำเริญเป็นนิจนะครับให้ไปหาคนข้างๆนะครับบอกว่าขอพระเจ้าอวยพรคุณ เอเมนไหม ครับ ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ
พี่น้องคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในโลกนี้มันอาจจะดูเหมือนแย่ มีผู้คนมากมายต่างหวาดกลัวกับข่าวร้ายต่างๆแต่ว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้านั้นความหวังของเราอยู่ในพระเจ้า ต่อให้มันจะมีข่าวร้ายมากมายเราก็ยังมีสันติสุข พี่น้องให้เราพูดออกมาด้วยกันว่าความหวังของฉันอยู่ในพระเจ้า อาเมนเชิญพี่น้องลุกทุกท่านลุกขึ้นยืนด้วยกันค่ะเราจะประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าด้วยกัน เราจะประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าเหนือครอบครัวเรา เราจะประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าเหนือประเทศของเราเหนือจังหวัดของเราด้วยบทเพลงนี้ด้วยกัน ความหวังของชนทุกชาติจะได้เห็นฤทธานุภาพของพระเจ้า ที่พื้นแผ่นดิน แม่น้ำแห่งความยินดี แม่น้ำแห่งความยินดี จะหลั่งไหลทั่วปฐพีเรารอคอย จะเห็นการฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งความหวัง ความหวังของชนทุกชาติจะได้เห็นฤทธานุภาพของพระเจ้า ที่พื้นแผ่นดิน แม่น้ำแห่งความยินดี แม่น้ำแห่งความยินดี จะหลั่งไหลทั่วปฐพีเรารอคอย จะเห็นการฟื้นฟู และแผ่นดินโลกจะประกาศว่า ประกาศกองพระบารมี พระสิริจะส่องมาถึงทั่วโลกา ประกาศด้วยกัน ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า ประกาศปีแห่งชัยชนะ ของพระองค์ อาเมน จะมีคนรับการรักษา จะเป็นปีด้วยกันอีกครา เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของประชาชาติประกาศด้วยกัน ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า อาเมน ประกาศปีแห่งชัยชนะ ของพระองค์ฮาเลลูยา จะมีคนรับการรักษา จะเป็นปีด้วยกันอีกครา เพราะพระองค์เป็นความหวังของประชาชาติ พี่น้องคะพระเจ้าทรงบอกกับเราว่า ผู้ใดที่หิวกระหายให้เข้ามาหาพระองค์ และพระองค์จะให้ผู้นั้นได้อิ่มอาเมนฮาเลลูยา ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มน้ำฮาเลลูยา ผู้ใดที่แพ้เจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใด ที่ไร้จุดหมาย
ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้หยิบน้ำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี
บอกกับตัวเองว่า
ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง
แม้ว่าเราจะพลาดพลั้ง
ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่
เพราะว่าเรามีพระเจ้าอาเมน
เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
แม้ว่าจะล้ม
แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
อาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์ แม้ว่าเราจะล้มลงสักกี่ครั้งเราก็จะวิ่งไปถึงเส้นชัย โอ้ฮาเลลูยาเพราะเรามีพระเจ้าผู้อยู่เบื้องหลังเราผู้ support เราผู้อยู่กับเราเสมอ ฮาเลลูยาเราจะไปถึงเส้นชัยโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้กับเรา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ พระองค์เสริมกำลัง ขึ้นใหม่ ความ
อ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะ ล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
เราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่กับเรา และเราอยากจะบอกรักพระองค์ผ่านการนมัสการ ผ่านเสียงเพลงผ่านการกระทำทุกอย่าง ของเรา
เรา ขอนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ยา มาร ของสวรรค์และโลกา ประกาศด้วยกันว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชาเปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พ ผู้มีทรงนามเยซู
ยกชูพระเจ้าด้วยกัน
เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสกา
อาเมนฮาเลลูยา
รผู้ทรง
ฮาเลลูยา
ราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มี ทรงนามเยซู
เราจึงก้มกราบพระองค์
เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัส การด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา
เพราะเรามีพระเจ้าเดียว
ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัส การ
ฮาเลลูยา
ที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและ สวรรค์
ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง
ทั่วฟ้าและสวรรค์
พี่น้องเรายกชูพระเจ้าจากใจของเรา เรายกชูพระเจ้าผู้เป็นหนึ่ง ผู้เป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เรายกชูพระเจ้าเป็นเสียงของเราด้วยกัน โอฮาเลลูยาพงเจ้าค่ะ ลูกสรรเสริญพงลูกสรรเสริญพง ลูกยกชูพงยกชูพระนามยิ่งใหญ่ของพง พงทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพงทรงเป็นผู้ครอบครององค์เดียวพงเจ้าค่ะ ผู้ทรง ให้ลมหายใจสิ่งมีชีวิตในโลกนี้แต่องค์เดียวพงเจ้าค่ะ ยกชูพงขอบคุณพงที่เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ที่เราได้รู้จักพง มันเป็นพระคุณเหลือเกินพงเจ้า
เราจึงก้มกราบ เทิดทูนนมัสการ ด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา เรารักพระองค์ เรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้า และสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้า และสวรรค์ พระองค์เจ้าค่ะ ลูกยังอยากนมัสการพระองค์อีก ลูกยังไม่รู้สึกอิ่มใจกับการนมัสการนี้ ลูกยังอยากจะใช้เวลากับพระองค์อีก เรารักพระองค์ คาโรดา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  ต้องการพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ขอให้เราได้อยู่ในความรักของพระองค์ตลอด ที่เราจะรับฟังถ้อยคำของพระองค์ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ เพื่อที่เราจะผูกพัน อยู่ในรักของพระองค์มากยิ่งขึ้น อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนั่งลงค่ะ ขอเชิญอาจารย์คัมภีร์ที่จะมาแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ